ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่ผม Toxic Channel นะครับ วันนี้อยู่ในเกมเดิมนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Six Guns Gang Showdown เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ part สองนะโหท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูของที่ผมเติมไปนะครับ นี่เดี๋ยวไปหนึ่งอันนี้นะครับ อันนี้อันนี้ยังเงินเหลืออยู่ผมเติมอีกนะครับผมหลังจากผมถ่ายคลิปไป เติมตอนนี้เติมเป็น วี ไอ พี แล้วนะครับผม แล้วก็ผมซื้ออะไรไปบ้างเดี๋ยวผมให้ดูกางเกงมูสาครับปืน อันนี้อันนี้ของพวกนี้ผมพูดพูดก่อนนะมันมีลดราคานะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะนี่ อ่านี่เห็นไหมรูปอะ แบบนี้เลยนะผู้ชมรูปแบบนี้เลยโอ้โห ผมบอกเลยหลังจากผมเติมเสร็จแล้วผมปิดคลิปมาแล้วผมมานั่งเล่นนอกรอบอะ โอ้โหของลดราคาเต็มเลยนะผู้ชมผมซื้อมาเต็มเลยเว้ย ผมซื้อม้ามาด้วยม้าเนี่ยตามหลักมันสามร้อยห้าสิบเงินเงินเงินดาวนะครับ อยู่ดีลดเหลือหนึ่งนะผู้ชมคิดดู โอ้โหลดแบบ กระหน่ำ summer sale อะ ไปนะผู้ชมเดี๋ยวหลังเราทำ quest เสร็จแล้วเฮ้ยใครอะ มึงใครน่ะตายซะตายซะ ตายซะ มึงใครไม่รู้อะตายซะ ท่านผู้ชมว่าใคร แล้วเอานายอำเภอจริงผมทำไมผมอุตส่าห์ช่วย สุยกลางเฮ้ยเดี๋ยวมันนึงผมเรียกม้าก่อน นี่ท่านผู้ชมม้ายมทูตผมที่ซื้อมา ที่ซื้อมาหนึ่งเหรียญดาวเงินนะครับเนี่ยแล้วชุดแบบเนี้ยไอ้พวกชุดที่ผมใส่อยู่เนี่ยหมวกยมทูตเนี่ยตามหลักสองร้อยเลยนะท่านผู้ชมลดเหลือหนึ่งดาวเงินเหมือนกัน ไอ้มันแบบพอยังไงอ่ะท่านผู้ชมเราเติมมาใช่ปะแล้วพอทำ quest เสร็จมันก็จะมี ไอ้นี้เว้ยไอ้ลดราคามานะครับโอเควันนี้เราจะมาทำ quest ดอกไม้เพื่อหลุมศพของเธอที่ต่อจาก part ที่แล้วนะครับผม สภาพของฉันดูแทบไม่ได้ไม่มีหน้าไปพบผู้หญิงคนไหนทั้งนั้นแม้กระทั่งเธอที่ตายไปแล้วฉันต้องหาอะไรสวยๆไปให้เธอถ้าไม่ทำแบบนั้นก็ถือว่าไม่ให้เกียรติเธอโดยสิ้นเชิง quest ของเราก็คือไปเก็บดอกไม้ ลิลลี่เอ้ยดอกไม้ลิลลี่ลายเสือหกดอกนะครับผมไป ให้มึงให้กูดูอะไรวะ ไป เราไปหนองน้ำกันนะผู้ชม ผมต้องขี่เรื่อยๆนะผู้ชมม้าตอนเนี้ยมันวิ่งเร็วเกิน กด speed ไม่ได้เลยดูนะทางตรงเดี๋ยวผม boost speed ให้ดู ดูดิโคตรเร็วอ่ะ นี่ขนาดผมยังไม่ up นั่นแหละ แล้วก็ซื้อปืนมาแหละก็บอกเลยนะครับผมตอนมันลดราคาลดโหดมาก โอเค quest อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขี่ม้าเข้าไป ปุ๊บลงมา quest คือให้เก็บดอกไม้นะครับผมไป ชวับ นี่เก็บดอกไม้หนึ่งดอก สอง สามสี่ห้า แล้วอีกดอกนึงอยู่ไหนวะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไม่ได้นี่สาม สี่ แล้วก็ห้าอุ้ย อ๋อท่านผู้ชมมันจะให้เรายิงกับหมี มา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอปืนลำแสงหน่อยไหมน้องนี่ ตายง่ายจังเลยอ่ะตายง่ายจังเลยอ่ะตายง่ายจังเลยอ่ะ <laughs> ไม่แปลกนะท่านผู้ชมที่มันจะตายง่ายอ่ะปืนผมแรงมากเลยนะท่านผู้ชมกระบอกเนี้ย ตามหลักนี่มันขายร้อยสี่สิบนะครับผมมันลดเหลือประมาณ ประมาณเก้าเหรียญเงินมั้งแล้วผมก็เติมซื้อไปนะครับเมื่อวาน โอเค quest เสร็จแล้วนะครับนี่ได้ดอกไม้มาแล้วแล้วก็ เอาดอกไม้ไปให้หลุมศพภรรยาของเรากันนะครับผม ไปดู quest ต่อไปนี่ โจรปล้นหลุมศพอ่า คือผมคือตัวพระเอกเอาดอกไม้ไปให้แล้วไปเจอโจร มาดิ มาดิไอโจรมาดิ ดูขี่ม้าอาชากูไปเลย ไปมาลูกพ่อ ปุ๊บปุ๊บเลี้ยวหัวไป อู้อู้อู้ kidding ถ้าคุณทำภารกิจนักสมุนไพรอยู่คุณต้องเก็บพืชที่เหมาะสม คือกูกูไม่ใช่นักสมุนไพรไงใช่ ชอบอ่ะไปทำ quest กันนะผู้ชม
ไม่ได้กระดกเหล้ามาทั้งวัน สมองแล่นเลยวะ ฉันเห็นตัวเองฆ่าเมียกับมือ แต่มันก็เป็นแค่ความฝัน หรือความทรงจำกันแน่นะ แล้วยังมีเรื่องที่คนอื่นๆลือกันว่าเห็นเธออีกล่ะ ฉันต้องไปที่หลุมศพของเธอ และพยายามเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้น เหี้ยอะไรกันวะเนี่ย
อย่าลืมคุณมาน้องเบาใครวะคน พี่ไปนะน้องนะไปเร็วพี่ไปเร็วพี่แลนแล้วน้องพี่แลนเร็วไอขึ้นมาแล้ว ฝากกันนะน้องนะพี่ไปนะเดี๋ยวบอสเคกูว่าผีไปละ
พวกโจรปล้นหลุมศพ ฉันคิดว่าพวกมันต้องการจะจับฉันโยนหลุมที่พวกมันขุดลงแน่ๆ
โอเคนะผู้ชม quest เราคือยิงกับโจรนะครับผมมันหนึ่งมันหนึ่ง เดี๋ยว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  มาดิปืนกูแรงนะน้องปืนกูแรงนะสู้จริงเหรอสู้จริงเหรอ ปืนพี่แรงนะ พี่บอกก่อนนะปืนพี่แรงนะนี่ เดี๋ยวท่านผู้ชมเอาพวกนี้ก่อน พอได้ปืนใหม่มาแล้วแบบ quest ทำง่ายขึ้นมากเลย นี่ เอ้ยม้ากูม้ากูอ๋อเฮียผมนึกว่ามันจะปล้นม้าผมแล้ว อ๋อคือนี่มันให้เรา วิ่งวิ่งอีกแล้วคือมันให้เราวิ่งตามอันนี้ครับผมโจรปล้นศพเมื่อกี้น่าจะเป็นศพภรรยาแล้วครับผมที่มันเอาขึ้นไป ห่วงจริงมึงเจอกูแน่ ไปเลยม้าอาชายมทูตลูกพ่อ ไปเลยลูเบนร่างโครงกระดูก ปุ๊บ ม้าผมนี่มันเร็วจริงๆ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ม้าเร็วจนแบบหลุดหลุดโค้ง ม้าเร็วจนหลุดโค้งเลยนะผู้ชม ปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวนึงต้องสโลว์ก่อนไม่ได้เดี๋ยวหลุดโค้งอีก ทางซ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ทางขวาดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปุ๊บ ไปไปมาอุ๊ย โอ้ยเร็วเกินเร็วเกินเกือบหลุดคอไปแล้ว ม้านี่แหละครับม้าประยุทธ์นะมันจงแม่งวิ่งเร็วอุ้ยวิ่งเร็วชิบหายเลย ถึงเควสแล้ว เอ้ามันหนีไม่ได้ขี่โจรเจอกูแน่ โจรปล้นหลุมศพคนหนึ่งหนีไปได้ไอ้นั้นแน่เลยนะผู้ชมใน cutscene เมื่อกี้ เมื่อเมื่อกี้อ่ะไอ้ตัว cutscene เมื่อกี้อ่ะ
ศพเมียของฉันหายไปแล้ว
Gone.
เฮ้ย คนบ้าที่ไหนจะขุดหลุมศพผู้หญิงขึ้นมากัน
Dead woman's body. What kind
พวกมันวางแผนจะทำอะไรบ้าๆศพเลยเนี่ย คิดสิวะ
I'm gonna find
ฉันจะตามหาชั่วที่ทำแบบนี้
did this.
และฆ่าพวกมันทิ้งซะ
Kill him.
ให้ตายอย่างทรมาน
And slow.
หลังจากนั้นเธอจะได้ไปสู่สุคติ
Only then can she rest in peace. Something's going on here. Something bigger than grave robbing.
ถ้าฉันรู้ว่ามันคืออะไร
Figure out what it is.
ฉันก็จะรู้ว่าทำไมฉันโดนหมายหัว
Know why I'm a wanted man.
และทำไมฉันถึงเห็นตัวเองฆ่าเมีย ของฉันกับมือ
I had that vision of killing my wife.
นายอำเภอต้องไม่ชอบใจเรื่องนี้ แน่ๆ
The sheriff ain't gonna like it.
ฉันจะเริ่มค้นหามันด้วยตัวเอง
Own investigation.
และฉันรู้ว่าต้องเริ่มมันที่ไหน
Where to start?
โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้จบไปแล้วนะผม cutscene ก็คือโจรปล้นเมียไอ้ปล้นศพเมียเราเนี่ยไปอีกเมืองนะครับผมตอนนี้เราอยู่โอเรกอนใช่ไหม เดี๋ยวเราเราต้องไปแอริโซนากันนะครับผม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาทำเรื่องเรื่องใหม่ต่อ อี พี หน้านะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากมากๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันครับพี่บ่าวเจอกันครับปุ้มบ๊ายบายครับราชาโบ
กำลังตัดอะ
ท่านผู้ชมครับไอ้เหี้ยฟิล์มน่าหีมากเลยครับนี่คือท้ายคลิปที่ผมอยากจะพูด
ขอบคุณครับ
แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมไปติดตาม ช่องอีดอกด็อกเตอร์สมูทตี้ด้วย
เฮ้ย ๆ ๆ ๆพูดชื่อช่อง
คอยๆไปติดตามมันได้ตูดฟรีนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ให้
พูดชื่อช่องผมดี ๆ ครับ อืม
ด็อกเตอร์สมูททีนะครับไปแล้วจุ๊บๆเจอกันในคลิปหน้าครับ
ควย